พากันเฮ็ดเองนี่บ่มาทีมงานยังก่อ ฝึกเฮ็ดเองโอ้ อัดมือเองเลยโอ้ทีมงานยัง ฮะ เฮินฟ้าหน้าดอนอ๋อเอาโอเคขึ้นนี่ ไป ไป เชิญเชิญเชิญทางนี้ขึ้นแล้วทุกคนไป เชิญเชิญเชิญ เชิญโอ้ไก่นะ ถอยครับถอยครับ ถอยบ่ แต่เขายังมาเลี้ยงใครสิเหลือตี พูดเจ้าของมาไฟบ่แล้ว สวัสดีทุกๆคนตอนนี้สาวผู้ไทยมาฮอด
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะกรรมการ
งานตั้งแต่เช้าๆทุกคนหัวหมุนกุนปิดอยู่เพราะว่าเพิ่นว่าจัดอยู่สถานที่คือ
ทุกท่านนะคะ ซึ่งในช่วงต่อไปนะคะจะเป็นการเปิดฟลอร์นะคะ
มองไม่เป็นเธอแรกของปีแรกเออว่าจากไหนวะ <laughs> เป็นมอง
ค่ะ และในช่วงต่อไปนะคะ
ไม่
ก็จะเป็นการรำเปิดฟลอร์นะคะก่อนแล้ว
และก็เป็นเธอแรกเนาะเป็นปีแรกที่ว่าจัดมองใหม่นี้เนาะทุกคนก็สิเป็น
บัตรเหมานะคะก็ต่อไปเลยนะคะอย่าให้ขายต่อนะคะเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะเสียอารมณ์ไปสักหน่อยนะคะ
สุลฮุกจักหน่อยเนาะทุกคนสาวผู้ไทยมาตั้งแต่ เอ่อประมาณเจ็ดโมงทุกคนมาหาตั้งตรงตั้งเต็นท์แต่
และในเวทีนี้ก็ขอมอบให้ความสนุกสนานนะคะ
พ่อค้าแม่ค้านี่หลายแห่ง มาฮอดปุ๊บ
ให้กับข้าวเหนียววาไรตี้ของเราค่ะ
ฟังพีสิเป็น อ่าระวงย้อนยุคอะทุกคน
เป็นผู้ ดำเนินการต่อและ
เออค่อยเอิ้นระวงย้อนยุคอะนะ
ดิฉันเองนะคะนางจินตนาม่านเลื่อนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคำเบยก็ต้องขอยุติการทำหน้าที่
แล้วก็ฟังนี้ก็จะเป็นทางลงไป จุดบังไฟเนาะจุดบังไฟเนาะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิ
เท่านี้
ถ่ายเฮอเบิร์กก่อนที่วงดนตรีสิขึ้นทุกคนตอนนี้บังไฟก็เริ่มจุดแล้ว
ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
นะครับในช่วงนี้ท่านประธานกล่าวเป็นการเสร็จเรียบร้อยทีมงานเราก็จะมอบเป็นรอบพิเศษเป็นจังหวะระวงไทยธรรมดาให้คงน้องๆนางรำก่อนนะครับสองรอบเป็นรอบฟีวา
เนาะทุกคน นี่เดี๋ยวเฮอเบิกบรรยากาศ คนนะคะได้มาได้ทุกคนเลย
อ่ะระวงสระบุรีสายันเราเจอสองรอบสองงานเพลงในช่วงนี้ครับ
ยิ้มค่ะแม่ บังคับว่ายิ้มขนาด
เราวงกลมเพื่อความสวยงามบนเวทีครับ
ว้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยายลุ้นเร็ว บ่อยู่หน้าอยู่หน้าบ่ติดเลยมันบ่ บ่บ่ไปมื้อนี้บ่ไปหน้าบ่ไปหน้า มันบ่ให้หาดอกเนาะ
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องเมียนมีทองจะให้เจ้าแต่งพระละมาถึงยามแลงจะพาน้องตัวเดิน
เมื่อนอนไปเมื่อนอนเมื่อนอนมันหอน
เรื่องก็จริงนะน้องเพน้องก็ว่างามสูงต่อจะเป็นพระบง
เด้ ฮะไอ้บอยเอิ้นหาแพ็กอยู่บ้านอะไปแม่
ทางแอบมองอยู่นี่ยังหวังใจ
นี่เด้อายุเต็นนี่ บอยเด้ อยู่หันแหละ อยู่ใส่วะ ไปหาเล่าแน่เล่าบ่เหรอ
อยากรู้ว่าบ้านอยู่ใส่
เล่าบ่ฉันบ่เธออยู่
ผู้ใดสิเป็นผู้สอนแม่นยำนอนบ่มีไผก็
โอ้ย
สองแขนของมา
สวยทำลายล้างเนาะนี่ลุกมาเห็นมาเห็นผู้บ่าวล่อเขาเลยถ่ายเอาก่อน นี่ เห็นผู้บ่าวล่อบ่ได้เลยถ่ายเอาก่อน โอ้ยซื้อได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย โอ้ยแสดงว่าล้มบอกกากมูเจ้าค่อยถ่ายบ่ท่านจอย ล้มบอกกากมูเจ้า
เอาบริหารนะครับปลอดภัย พี่น้องหายห่วงนะครับการเบิ่งบั้งไฟนะครับก็ต้องสังเกตบั้งไฟขึ้นไปว่าอยู่จุดไหนตำแหน่งไหน
ฮ้อนบ่ มันหกมันบดอยู่ด้วยแต่มันเอา
กำลังเข้าสู่ฐานนะครับ
อันนี้คือแลนลงจากพุทธกับฟ้าแลนมาทุกคนนี่มองที่สาวผู้ใดมักเบิ่งก็คือ มองนี่เนาะทุกคนก็คือบุญบั้งไฟ
แล้วนะครับลั่นก็ได้ครับพี่น้อง
เบิ่งเขาจุดบั้งไฟทุกคนโอ๊ย เขาแลนมาแล้วถอดว่าหันเขามันบั้งไฟสิขึ้นเข้าโฮมก่อนทุกคนเอ้ย แลนนำบั้งไฟมันสิขึ้น สรุปบั้งไฟมาได้ขึ้นทุกคน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งทุกคน คุณกับอีฐานนึง
พี่น้องครับที่
เดี๋ยวจักหน่อยสาวผู้ใดจะไปเก็บบรรยากาศเพราะตอนนี้ฮ้อนแห้งทุกคนเลย
นะครับพี่น้อง
มันเป็นติดอีหยังกับบ่รู้โอ้เพิ่นสิเปิดแล้วป้ายบ่ลง
ตาลาบาบุญครับ บ้านน้องอีตู้นะครับ อำเภออำเภอของคน เอาฝั่งนี้ไปแท้ครับโบดีแล้วโบดีแล้วนะครับบัดนี้ สุดยอดครับสุดยอดพี่น้องครับนี่นี่คือบั้งไฟลีลาครับ พี่น้องเบื้องครับ ครับพี่น้องสุดยอดครับพี่น้อง ลูกหลานนะครับเบื้องไฟเยอะนะครับบั้งไฟนะครับ
จักอยู่สายทุกคน
นะครับ
แว่นตาก็ไม่ได้ใส่แล้วดิ
นะครับ ขณะนี้บั้งไฟขึ้นจุดฟ้าแล้วนะครับที่เป็นตัวตรงไหนกับเบื้องเด้อนะครับ
เดี๋ยวจะพาอีกเกิง
พี่น้องยังอยู่ทางด้าน
นะครับบั้งไฟลงทั้งทิศใต้แล้ว
จะได้กระเบื้องพี่น้องเบื้องของเจ้าของนะครับเด้อนะครับว่าบั้งไฟลงทางไหน เอาครับมีลมกลางบ่มี
มีลงกลางบ่
ครับครับ ปลอดภัยนะครับไม่เป็นไรนะครับผม
หาค่อยหามาฝากไปเห็นพระเจ้า
บั้งไฟบั้งแรกนะครับสองบั้งแรกพี่น้องบั้งไฟลีลานะครับเป็นการบวงสรวงของ คุณพ่อค่ายคุณพ่อมือนะครับที่เพิ่น เป็นวางแผนนะครับ บั้งต่อไปนะครับบั้งต่อไปเป็นของค่ายเหินฟ้าหน้าดอนนะครับ ขึ้นเวทีได้นะครับบั้งไฟนะครับของ บั้งไฟของ
ปรับฐานนะเด้อครับปรับฐานนะเด้อ
ค่ายเหินฟ้านะครับ
ปรับฐานไปทางทิศเหนือทิศเหนือเนี่ย
ตอนนี้กำลัง เอ่อกางล้มลงมาแล้วทุกคนเพราะว่างานโตพ่อสาวผู้ไทยเนี่ยบ่เห็น
ลงมาแล้วครับพี่น้องเห็นลงมาแล้วติดลมนะครับติดลม
เวลาบั้งไฟนะครับเนาะเขา
อ่าเบิ่งเด้อ
ลงมาอย่าง
อีอันนึง
นะครับเบิ่ง
สวยงาม
ไปใส่ล่ะ
เด้อ
ขุนด้วยความสวยงามนะครับพี่น้อง
ติดลมสีฟ้าสีฟ้า
ใส่ละทุกคน
สุดยอดบั้งไฟนะครับ
ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้วครับลงมาแล้ว
สำหรับปีนี้
พร้อมลมครับเอาเอาลงมาแล้วครับ
ลงมาด้วยความสวยงามพี่น้องครับ
เอา
ลมสีม่วงเอาบั้งต่อไปครับค่ายเหินฟ้าหน้าดอนนะครับขึ้นเวทีนะครับ
อีกบ้างนึงนี่ใส่ระวังนึงลงมาแล้วบ่
ลงมาแล้วจะกางร่มหรือเปล่า กาง โอ้ กองเสียแม่เบิ่งเป็นอยู่บ่ หนูดูเป็นอยู่เหรอ
เป็นคะ
สนุกไหม
สนุกไหมลูก
ตบมือแล้วแล้วตบมือสนุกแล้วตบมือเออกองเสียแม่
บั้งไฟมันจะไปไกล
หรอกลัวไหมนี่
เมื่อกี้เมื่อกี้
กลัวไหมหนูกลัวไหม
เมื่อกี้มันกระเด็นออกเป็นพลุเลย
เออ ร้อนป้ามาไม่ทันใช่ไหม
มันเป็นสีสีเลย
หรอ
มันเป็นสีสีเลย
และ และหนูไม่กลัวหรอ
ไม่กว่า
ไม่ได้วิ่งใช่ไหม
ครับลูก
วิ่งไหมเมื่อกี้อะตอนมันแตกอะ
ไม่วิ่งครับ
ได้วิ่งไหม
ไม่วิ่ง
ขามันแข็งใช่ไหม <laughs> ใช่เพื่อนว่า <laughs>
อ่าสี่
ลงไปแล้ว นั่นแหละลงแล้วลงแล้ว โอ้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  โอ้ กองเสียไหม คักคักอ่ะตบมือตบมือตบมือเอ๊ โอ้ยเสียงไฟกับบะมี่สู้แล้วล่ะทุกคนเอ้ย ไป ปลอดภัยปลอดภัยส่งเขียวขึ้นแล้วพร้อมแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โหจะตกใจอะไรดี ไปแล้วอันใหญ่มาแล้วไปแล้วโอ้ล้มกลางก็แล้วมาดิขึ้นบ่ดอไปจากไหนเนาะล้มขาดบ่นี่โอ้บางส่งคือสีคือสิบ่ได้กลางล้มนั่นติอีหลีล้มขาดก่อนน่ากลางว่ากลางว่าบอกกลางเห็นบ่ทุกคนเอาอยู่กองคือบ่เห็นโอ้ยตาสาวผู้ใดบ่เห็นล้มขาดล้มบอกกลางทุกคนตายถือว่าฟาวได้ดีแสดงว่าบางนี้คือฟาวทุกคนทีมงานมาแต่ใส่นี่ใครดูนปาดเอาเอามาจากบางครับสี่บางขึ้นจากบางแล้วจุดจุดอยู่บางไหนบ่นี่โอ้ไปตั้งแล้วบ่นี่บักย่างกันบ่อีบางหนึ่งมันบ่ปาดพากันเฮ็ดเองนี่บ่ปาดทีมงานยังก่อฝึกเฮ็ดเองโอ้อัดมือเองเลยโอ้ทีมงานยังที่ฮะเฮินฟ้าหน้าดอนอ๋อเอาโอเคขึ้นนี่ขึ้นจุดสามบังขึ้นจากบังขึ้นทุกบังเลยโอ้ปาดคือเก่งแท้อ๋อสู้ๆเด้อ อันนี้ก็
เฮ็ดเป็นครับเนาะ
อันนี้กลางล้มลงมาแล้ว
สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับพี่น้อง ลูกหลานเอาเฮ็ดเป็นแล้ว
อ่าเบิ้งนะครับ
เบิกมากลางล้มบ้านี่กลางล้มแล้ว
ตบมือให้สร้างคนนี้นะครับตบมือนะครับ
ไฟหอใสครับ ไฟหอใสเบิ้งกันครับเบิ้งกันครับ
ตบมือหน่อยลูก
ไฟหอใสเอาลงมาแล้วนะครับทิ้งลมลงมาเรียบร้อยนะครับ
งานหนักเจ้า
ล้มลมล้มกลางแล้ว
บังแรกทิ้งลมลงมาแล้วนะครับ
ปีงานนะครับปีหน้าสร้างอ้วนนะครับงานหนัก
ล้มกลางล้มกลาง
สุดยอดสุดยอดครับ
ไป
อาตบมือเกียรตินายเวทนะครับ
ครับครับเออขอบคุณครับปีหน้างานหนักนะครับ
เอาหมดเอาไปจ้างไกลเนาะ จ้างบ้างหลานบ้านเอาอีกละ
ปีหน้างานหนักเนาะท่าน
นายเวท เออนายเวทนายอ้วนเอาอีกละ
งานหนักนะครับปีหน้านะครับ
อันนี้ลงมาแล้วทุกคน
สาวน้อย
อันนี้ที่นะครับ
บ้านแต้นะครับโอเคนะครับผ่าน
บรรยากาศ
เป็นแท็กซี่นะครับนี่จะเป็นบัง
นี่จะเป็นบังไฟ
สวัสดีครับ
ผ่านนะครับนายเวฟนะครับ
ครับผม
นายเวฟผ่านนะครับ
อ้าวเอฟซีบอกเบิ่งจากทางไหน
ปีหน้างานหนักเด้อลูกหลาน
มาแต่ทาง
เอาบางใหญ่ๆเฮา
ทาง ยูทูบ อยู่หมู่ไหน
รับ
หมู่แปดครับ
หมู่แปดโอ้ขอบคุณหลายๆม้วนเนาะ
เอาหามีดมาดิ
ม้วนเนาะอันนี้เป็น
พี่น้องบ้านเฮาพี่นาอย่าลืม
บั้งไฟบั้งตะไลของ
สนับสนุนสาวน้อยบ้านแต้
บ้านเฮาเพิ่นอ่าฝึกหัดเฮ็ดบ่แม่นของมืออาชีพที่เฮาจ้างมาเด้อทุกคน
โดยการนำของนายเวฟนะครับ
อ่าที่เพิ่นซื้อมายังบ่ทันได้จุดเนาะทุกคนก็
ลูกหลานของบ้านเฮานะครับ
สิเป็นบั้งสุดท้ายของงานแต่ว่าอันนี้คือมือสมัครเล่นทุกคนมือสมัครเล่นแล้วก็
ทาง หลานชาย พ่อวิไลศรีนาวันนะครับ
เฮ็ดบั้งไฟลีลาล่องเบิ่งว่าซั่นแล้วก็ประสบผลสำเร็จเนาะทุกคนก็คือบั้งไฟขึ้นไปที่เรียบร้อยเนาะเป็นของบ้านเฮาเองเนาะทุกคน
บังไฟเนี่ยครับมีคนสอบถามมาว่ายังหลายบอก นะครับสำหรับสาวน้อยบันเต้ยังอีกอยู่สามบัง นะครับบังใหญ่อีกนะครับเนาะ
จะมีแค่บั้งเดียวเออแล้วก็มีน้องที่ว่าเอามารวม
ที่เพิ่นสีมา
เอามารวมเอาเงินรางวัลทุกคนก็คือเฮ็ดเองด้วยความมักเนาะทุกคน
มาสาวน้อยบันเต้เนี่ยอีกสามบังเนาะ แม่นบอก
เสียงสาวผู้ไทยกับมีเนาะทุกคน
นะครับอีก ครับอีกสามบังครับแล้วก็บังไฟใหญ่เป็นมือขาบังสุดท้ายนะครับ
<coughs> เพราะฉะนั้น กะสิไปเข้าโฮมสกอนแล้วกะสิล่อ บั้งไฟลีลาน่าจะเป็นทานนี้ทุกคน
พี่น้องจะได้เบิ่งกันมื้อนี้นะครับ
เมื่อกี้สาวผู้ไทยมาบ่ท่าน
ลูกหลานสาวน้อยบันเต้
เป็นบั้งไฟลีลาอีก
แจ้งมาเลยครับ
สุดหนึ่งอันนี้สุดที่สองผ่านไปแล้ว
เก่งๆครับลูกหลานบ้านเฮา
แล้วก็รอเบิ่งของจริงที่เพิ่นซื้อมาแอปอ่า
พัฒนาขึ้นทุกปีนะครับ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อมาน่ะ
จากปีที่แล้วระดับหนึ่ง
จักหมื่นเนาะปีที่แล้วก็จื้อบ่ได้คือกันทุกคนต้องไปเบิ่งย้อนหลัง
ปีนี้
ตอนนี้กลับไปเข้าโฮมก่อนทุกคน เวทีก็เต้นญี่ปุ่นกะบ่ได้ไปเต้นน้ำหมูดอกเพราะว่าเมยทุกคนพวกเท่าแล้วคือไดบุเนาะบัดนี้ก็รอบ้างต่อไปทุกคนโอ๊ยเตี้ยงามไหมประโทษทีบเป็นจังไดเหตุการณ์
ไม่ต้องไปไหนนะครับทางค่าย
ท่านโทรศัพท์หายนะครับมารับที่กองในการได้นะครับ
เป็นจังไดเหตุการณ์
ฝ่าหน้าดอนพร้อม
ท่านโทรศัพท์นะครับ
โอ้ยสนุกสนานลูกเสียใจตั้งแต่ดนตรีมันเลิกไป
ไป ท่านพร้อมก็ส่งสัญญาณมือเด้อส่งสัญญาณมานะครับ
แมนอยู่เนาะ
ป้าแม่ว่าต่อสามชั่วโมง
พี่น้องเราจะได้เบิ้
เออ
เขาเอา
งก็ได้เตรียม เตรียมตัวนะครับ
ก็ว่าว่าเริ่มเก้าโมงเนาะ
เตรียมตัวเบิ้ง
เอ้ย
เริ่มสิบเอ็ดโมงพูนเนาะ
เตรียมตัว
กดให้เบิ่งสัก
ลบ
แมน
มันเมื่อ
นะครับเตรียม
กดให้เบิ่ง
เพิ่นเมื่อเร็วโพด
ตัวลบ
สักก่อนนะครับว่าเป็นของเจ้าของบ่
แม่พกเงินมาว่าจะมาต่อดนตรีครับตามชั่วโมง
แม่นบ่
จังสั้นแหละจะรับจ้างดำนาคือกันฉันลงนะ เวลาเลิกแล้วบ่ได้จำกัด
เออ
จ้า
แมนบอก
อย่ามาสูบยาอยู่นี่เด้
เล่นเวทีพูดแล้วก็มาเวทีนี้มันวะ
จ้า
โอเคครับถูกต้องนะครับ
แต่ว่าบังไฟขึ้นนี่ฟ้อนได้บ่ลูก
ฮะ
อย่าเฮ็ดเฮียเด้อวันนี้เด้อ
ไฟขึ้นนี่ฟ้อน
พอได้เลยเดี๋ยวสุดท้ายเอาพร้อม
สุดยอดนะครับ
โอ้ บุญอ่ะสูตรแต่งตัวเท่ๆ
ครับ
จ้า ถ้าเอาป้อนแล้ว
เอาจะได้ครับจุดบ่
เออ
อ่ะพร้อมบ่
ยกมือขึ้นจะได้ว่าพร้อมบ่
พร้อมบ่ครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วทุกคนบังไฟบังนี้พร้อมแล้ว
พร้อมบ่พร้อมบ่อ่ะพร้อมจุดเลยนะครับค่ายเงินฟ้านาดอนอ่ะนับหนึ่ง
ให้พร้อมจุดเลยครับจุดเลยครับ หนึ่ง
ยังไม่ได้พร้อมนะครับ
บ่
เอา
ยังไม่ได้พร้อมนะครับ
บังนี้มาจากไทยนนเป็นบังสุดท้ายที่น้องเว้าเนาะ
คัน ผู้ใดจุด
เชื่อใจนะครับ
ทุกคน สาวผู้ไทยแลนด์มาราธอน
อย่าจุดมาทางนี้ครับเดไปทางพุ่นนะครับ
เสียงกับบ่มีทุกคนโอ้ย
เดไปทางทิศตะวันออกนะครับบังไฟเฮ้านะครับ
แลนมาแล้วยังยองยออยู่เป็นบังไฟลีลาจ้างบังนี้มา
อ่าทางค่าย
ทั้งเบิร์ดเจ็ดหมื่นบาททุกคน
สาวน้อยบ้านแต่ตั้งฐานเลยนะครับ
เจ็ดหมื่นบาทปาด
ตั้งฐานเลยจะจุดแล้วมารับเงินนะครับห้าร้อยบาท
แต่ค้าดองเพราะเขากับเอิญหอเจ็ดหมื่นเนาะทุกคน
บังละห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าเหลืออยู่สองบังให้เลยหนึ่งพันบาทนะครับ
<laughs> บังไฟแพงก็ค่อยอีก อันนี้คือบังไฟลีลาที่
เมนบอก โอเคครับ
ทุกๆปีจะปิดคลิปปิดท้ายบนปิดคลิปปิดท้ายงานด้วย
ท่านกำนันรับผิดชอบ <laughs> อ่า
บังไฟลีลานี้ทุกคนแต่ว่า
โอเคครับ
จำก็ได้พระเพื่อนเอามาแต่ใส่
ของจุดของบ้านนะครับของเอ
แต่ปีก่อนนี้มาจากกำมะลาสายผู้ว่าสาวผู้ไทยน่ะ
สาวน้อยบันแต่นะครับเนาะ
ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เพื่อนทุกคนแต่ว่า
ขึ้นเวทีได้นะครับ
ปีนี้น่ะขายเหล้าขายเบียร์
ของเฮิร์นฟ้า หน้าดอนกับขึ้นเวทีกัน
เออแล้วขายน้ำโค้กสินะ
แต่ว่าจูดพุทธเทือ
ก็เลยอ่าโมนอยู่เวทีพุ้นแล้วก็แลนมาเวทีนี้
นะครับอย่าจูดพร้อมกัน นะครับ
เนาะทุกคน
สามไป พี่น้องเบิ่งเด้อครับเบิ่ง
ไปแล้วพวกเราไปแล้ว
สายตาทุกสายตา
สาวผู้ไทยไปนำก่อน
จับไปที่ฐานบัง
บังไฟใหญ่พี่น้องบังไฟใหญ่ บังไฟ ลีลานะครับพี่น้องครับ ครับมาเบิ่งเรื่องกันครับพี่น้องครับ
เอาฐานที่สองพร้อม
นี่คือบังไฟลีลานะครับ บังไฟลีลานะครับ
ไป ไป
สองสาม
เอาไปขึ้น
สี่ ห้าหก
เกินเกินเกินทางนี้ขึ้นแล้วทุกคนไป
ความยาวสาม
เกินเกินเกิน
ขึ้นสู่ท้องฟ้า
เกินโอ้ไก่นะ กลางล้มทั้งสามแล้วทุกคนกลางล้มทั้งสาม
เบิ่งนะครับเบิ่งบังไฟนะครับ
บางหนึ่งตกแล้วบางหนึ่งตกแล้ว
ไฟ
สมราคาเราคอยนะพี่น้อง
อ่าไป
บางน้อยสี่บางบางไง
ไป เอาบังน้อยสามบังกะล่ม
อยากเบิ้งอีบ่พี่น้องครับ
อ้าว
กลางนะครับลงมา
เห็นเบิ้ลบังนะพี่น้องครับ
ค่อยก็เห็นตกแล้วบางหนึ่ง
สุดยอดวันนี้กับบั้งไฟปีนี้นะครับ
ผู้ประกาศคือบังน้อยสาม
ไปเบิ่งนะครับเบิ่งบังไฟเลยเอาเบิ่งนะครับเบิ่งครับ
ไป อันนี้กลางล้มเรียบร้อยทุกคนเนาะเห็นเนาะ
safety ตัวเอง
ไป
โอ้ไปเบิ่ง
นะครับ
ไปเอาหอดพญาแถนแล้วครับ
ไปเบิ่งบางใหญ่ทุกคนจะกลางล้มบ่
สุดยอดนะครับ
ถ้ากลางล้ม
พญาแถน
ฝนตก
คือเซ็ต
แล้ว
นะ
สมบูรณ์ด้วยทุกคนถ้าบอกกลางล้มก็คือ
อวยลงมาอวยลงมา
ฟาว
เอาลงมานะครับ
ว้า
ลงบ่กลางลงบ่กลางนะครับ
ว กลางกลาง
เอาพี่น้องเบิ่งบังไฟนะครับ
กำลังไฟลงมามีทุ่งนะ
เอา
แนม
ครับ
คือบอกกลางกลางแม่
เบิ่งนะครับ
ไล่กันรอนะครับเนาะ
ลงบ่กลางนะครับ
โอ้ยล้มบอกกลางทุกคน
ลงบ่กลาง เอาลงลงกลางทุ่งนานะครับลงกลางทุ่งนาบ่
โอ้ยเนาะ
อาเบอร์เนอร์นะครับทางด้านทิศเหนือ
ห่างจากฐานบ่เกิน
กลางบ่โอ้ยลูกคนล้มบอก
นะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ห้าสิบเมตรนะครับ
กลางอ่ะ
บ่เกินห้าสิบเมตรห่างจากฐาน
ครับ
ล้มบอกกลางทุก
นะครับ
safety ตัวเองด้วย
คน
อ่าสุดยอด
เด้อในทางเหนือนะครับ
ล้มคาด
นะครับยอดอ่อนเลยนะครับยอดอ่อนเลย
ทุกคนล้มคาด
อ้าว ยอดอ่อนเลย
โอ
อ่ะสุดยอด้
เป๊ะ
ย
แล้วครับสุดยอดแล้ว
กลางทุ่งนาครับ
โอ้ยบังไฟ
เออตบมือคุณพ่อหมื่น
ล้มบอกกลาง โอ้
จากอำเภอกำมะลาไสยนะครับ
ล้มบอกกลางล้มบอกกลางเขาจ่ายเงินกันจากไหนบันนี้
เอาเป็นไหนนะครับทางค่าย สาวน้อยบ้านแต้สิจุดวะครับ
แล้วเราก็ห่างจอย นี่ ทีมงานบ้านเฮาเองสิทธิ์สาวน้อยบ้านแต้ แล้ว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 ไปหาไปเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆตอนนี้ฝนกำลังตกลิ้นทุกคน <laughs> สาวผู้ไทยก็ธรรมดาซะที่ไหนเนาะ ใดๆก็มักแล้วก็ย่างน้ำก้นเพนเลยแล้วกัน โอ้คือบอกกลางล้ม
นะครับ
เนาะตอนนี้กำลังติดตั้งเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆทุกคนเพราะว่าสาวผู้ไทยก็ไม่ได้มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศไกลๆเพราะฉะนั้นมื้อนี้มาถ่ายไกลๆเพราะว่า ข้าเศร้าเต้นแล้วก็เลยมาถ่ายได้เด้ <laughs> เนาะตอนนี้กำลังติดตั้ง
สองบ้างของ มาแจ้งว่าเราส่งมั่งนะ
สาวน้อยบ้านแต่เนาะ
อยู่ในเบิร์ด
เฮ็ดเองบ้านเฮาอีก
อย่าเมื่อบ้านนะครับ
เอิ้นเอิ้นเอิ้นบังตะไลยังนี่ขนาดซ้ำนี่ สองนิ้ว หมื่นหมื่นเนาะ
ตะไลหมื่น
ตะไลหมื่นกำลังติดตั้ง เออ
เบิ่งตัวเองนะครับพี่น้องเด้อนะครับ
เอาเอามาจากเอามาจากบังเอามาจากอันนี้
เอามาจากบ้างอ้วน
สิบเอ็ดบังขึ้นเบิร์ดบ่ครับ ขึ้นเบิร์ดทุกบังเนาะโอ้คัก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  คัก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 
อันนี้สิบ
โอ้บังแสนบังหนึ่งบัง
ถอยครับถอย
ถอยบ่ แต่เขายังมาเล่นใครสิเลอตี พูดเจ้าของมาไปบ่แล้ว ไปไป ไป ไป
ฟ้าพวกเขาก็สิฟ้าเนี่ย
ตอนนี้กำลังลุ้นทุกคนกำลังลุ้น
แหลมเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้มาพี่แล้วเอาพี่แล้วพี่แล้ว ออกข้างแล้วออกข้างแล้ว
อ๋อมาอยู่บ่เข้าบ้าน
ผ่านสูแม่นปืนบ่ตี
เบิ่งแยกกันเลยพี่น้องเด้อนะครับหัวไปหัวมันนะครับ รักษาตัวเองนะครับ
ไป
ป้ายางเด้อป้ายาง
เอาอันนี้เขาบ่ได้ใส่ล้มบ่ครับ
บอกครับ
โอ้บ่ได้เสื้อล้มแสดงว่าสิบอันนี้บ่ได้เสื้อล้มจะอัน
ใส่ใส่อยู่ครับ
บ่บ่ได้ซื้อแค่สองบังนี่นะครับ
ใส่อัน ถามผู้ใดได้เอาเข้าเข้าหากันแน่เข้าหากันแน่เอา
ไปแม่เวียดครับ
เออเออเอาถามแน่สรุปคือสิบบ้างนี่บ่ได้ใส่เอาย้ำมาพี่ย้ำมาพี่
อันนี้ครับ
สิบสิบบ้างนี่บ่ได้เสื้อล้มทั้งทั้งเบิร์ดบอกคือจังเสื้อคือเสื้ออยู่
บอได้เซอร์ล้มสองบังครับ
โอ้อันนี้คือสองบ้านสุดท้ายบ่ได้เสื้อเนาะ
ล้ม ล้มเบิด
แม่นครับ
ก็เลยบอได้เซอร์
โอ้ อันนี้คือเฮ็ดมาจากปีแล้ว
อันนี้
แต่ยังว่ายังปีนเขาจากบ้านนะครับให้เห็นหน้า
ปี บางแสนเฮ็ดปีแรก
บางแสนปีแรก
แมน
โอ้ที่บังไฟลีลาอย่างนะบอกเออเออถ่ายถ่ายทันอยู่ถ่ายทันอยู่
แมนแมนครับ
ครับผม
เออแล้วก็แสน
เอ บางหมื่นนี้
โอ้ยหมื่น
หมื่นนี้เอ็ดมาสามปี
อ่า โอ้อันนี้บัดนี้เพิ่นกสิมาอันคล้ายๆซื้อห่าวอย่างซี่นะบอก
อันนี้บางแสนคือเฮ็ดมาจูดเพื่อเบิ่งให้ซื้อ
โอ
บ่ได้บ่ได้ซื้อ
้ เอาค่ะค่ะจริงๆเริ่มเฮ็ดนี่โดนปานใดทั้งเบิดทั้งสิบเอ็ดบังนี่
โอ้
โอ้เฮ็ดทั้งเบิดตั้งแต่
จักเดิน
ไปตั้งแต่เดิน
ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภา
โอ้ โดนเติบ
ครับไปตัดไม้ปลายเดือนกุมภา
เออแล้วก็เริ่ม
เตรียมของตั้งแต่เดือนกุมภาครับ
โอ้ ซื้อขายแล้วก็แนะนำใหม่ เอ้ยให้แนะนำใหม่
อ่าชิด ชิดสาวน้อยมันแต่ครับ
คันสมมุติว่าติดต่อจะได้บ้างตะไลไปจูดนี่แหละ
ได้ครับได้
ได้ครับ
อ่าติดต่อจากไหนมาจากไหนเอา
ติดต่อ
ไอติดต่อเพจเลยครับชิดสาวน้อยมันแต่
อ๋อไม่เพจมันบอกโอเคเดี๋ยวเอ้ยสิขึ้นไว้ให้อยู่บ้านข้าวบงห้านี่มันบอก
แมนแมน เพจ แมนครับหมู่หนึ่งหมู่สิบห้าเพจเหมือนกัน
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวเอ้ยสิเอาขึ้นเฮอเนาะเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ปีหน้าแก้มือปีนี้เก็บบรรยากาศการ
ครับ
มาหาพี่น้ามาคือเก่าครับ
ตำมือมาท่าน โอเคเอาเอาเก่งเก่งเก่งอ่ะ เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปครับผม